บีบด้วยนะ หน้าบีบเร็ว มันจะได้มา
มันอิ่มมั้งลูกคนป้อนเยอะ
มายังนะ
นี่มาแน่สิ ป๋าไม่กิน
มาแล้วนะ
พ่อพ่อป้อนให้หน่อยมันไม่กินพ่อลองป้อน
อาปาก
งั้นไง
เออดีมาก
จุบจุบ
อาปากเร็ว อุตส่าห์พาเพื่อนมาด้วยเนี่ยกลางหลังเลยเนี่ย เอาปลาทูเป็นเพื่อนนะเนี่ย
ปลาบูน้องนาถบอก
ฮะ
น้องนาถบอกที่ที่หลังพี่คิมเป็นปลาบู
ไม่หน้าหน้าบอกปลาทู หน้าบอกปลาทู เอ้ยหน้าบอกปลาช่อนให้หน้าบอกปลาช่อน ปลาดุกไม่ก็ปลาช่อนเนี่ยที่น้องพูด
อันนี้พาลูกๆเข้าวัดทำบุญค่ะวันนี้วันเกิด
ทำไมคนอื่นเขาเข้าแล้วลมเย็นแล้วผมเข้าแล้วรู้สึกร้อน หยอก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 
เอ้ยน้องนาถอยากให้อาหารปลาคาร์ฟค่ะ
หยอกเล่นหยอกเล่น
ป้อนอาหารปลาคาร์ฟ
จวบจวบจวบ
เอ้ยทุกคนด้วยเหมือนกัน
หาเพื่อนเพื่อน
อุ้ย น้ำเย็น อุ้ยเย็นมัน
มาน้องนาถ น้องนาถให้สีเหลืองนี่สีเหลืองมันหิวอยู่นะลูกป้อนเลยค่ะป้อนให้หมดเลยค่ะลูก
มาลองกิน
ช่วงใหม่ๆนู้นแม่พาน้องมามันโอ้โหกินดีนะจบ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 
หน้าไหน หน้า หน้า ลองกินดิ นะผมมองหา บอ บอ ผู้ใดจะกิน